สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเติมไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กที่เราใช้กันนี่นะครับ นี่เป็นไฟแช็กตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้น้ำยาหมดแล้ว เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่ามันเติมได้นะครับ เติมด้วยตัวแก๊สกระป๋องนะครับ แก๊สปิกนิกเนี่ยที่เขาไว้ใช้ตั้งแคมป์ตั้งอะไรนี่ครับ วันนี้ผมจะพามาเติมตัวไฟแช็กกันดูครับว่าเราเติมกันได้จริงหรือเปล่า โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับตัวไฟแช็กก่อนนะครับ ตัวไฟแช็กนี้มีการจุด จุดนี้ติดนะครับ ปรับ volume ตัวจุดนี้เอตัวกดนี้เปรียบเสมือนวาล์วปล่อยตัวแก๊สนะครับ เหมือนเตาเหมือนเตาแก๊สบ้านเรานะครับ เหมือนตัววาล์วเพื่อปล่อย ปล่อยแก๊ส แล้วตัวนี้เหมือนตัวเร่งเร่งแก๊สนะครับ แก๊สตัวนี้หมดแล้วนะครับ เหลือนิดเดียว ตัวนี้ทำทำการเร่งไฟให้สูงต่ำนะครับ ตามความดันของแก๊สที่เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเพิ่มขึ้นจากระระยะปกติอยู่นะครับ เพื่อให้มันแรงขึ้นจากระดับแก๊สที่ลดลงนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเติมกันดูครับว่ามันจะเติมยังไงนะครับอันดับแรกครับให้ถอด กิ๊บตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปิดตัววาล์วตัวนี้นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็หมุนไปสักห้ารอบก็ได้ครับ ให้เปิดวาล์ว ให้เราแงะขึ้นนะครับ ค่อยๆขยับ ขยับกลับมานะครับหรือใช้ตัว เชือกแหลมหรือไขควงตัวเล็กก็ได้ครับ งัดนะครับ งัดกลับไว้เหมือนเดิมแล้วก็ หมุนตัวนี้กลับมา แล้วกดลงนะครับลองงัด นี่คือวาล์ววาล์วตัวนี้ก็จะเปิดแรงขึ้นนะครับ เพื่อเปิดทางเวลาเราเติมตัวตัวหัวตัวแก๊สนะครับ เข้าไปจะได้เติมได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ไม่เร่งวาล์วตัวนี้ขึ้น ตัวตัวหัวไอตัวแก๊สตัวนี้ที่เราจะเติมไปนะ่ะ มันก็จะเข้าเข้าได้ได้น้อยนะครับ เราต้องเปิดทางให้ได้เยอะนะครับ เราต้องไม่ต้องไปยุ่งกับหัวพวกนี้ ไม่ต้องไปรื้อออกนะครับ แค่ เพิ่มวาล์วตัวนี้ครับ สองครั้งแล้วนะครับ สามครั้งครับ เอาห้าครั้งก็พอครับ เราใช้เช็คแรมนะครับ กดตัวตัวเฟืองเฟืองตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อให้หมุนกลับเวลาเราเราเรากระเติบตัวนี้กลับมา ล็อกเราก็หมุนไปสี่แล้วครับห้าครับ โอเค มันได้อย่างนี้แล้วนะครับ กดดู แก๊สน่าจะหมดแล้ว โอ้โหดูครับดูความแรง มีแก๊สที่เหลืออยู่นะครับ นี่คือวาล์วที่เปิดอยู่นี่แก๊สเริ่มหมดแล้วครับ อ่าก็น่าจะหมดเกลี้ยงแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือแก๊สอยู่แล้วนะครับหมดเกลี้ยง โอเคเราจะมาเติมนะครับทีนี้ ทีนี้เราจะใช้ ไขควงงัดไว้นะครับงัดเพื่อเปิด เปิดเปิดทางแก๊สนะครับ เหมือนเรากดนะครับแต่ตัวนี้งัดไว้เวลาเรา ใช้ตัวนี้กดลงไปมันจะได้ไม่ ไม่ดันจนเกินไปนะครับใช้แช็คแลมหรือไขควงเสียบไว้เลยก็ได้ครับโอเคเราก็จะเปิดไอตัวแก๊สกระป๋องนะครับเขย่าหน่อย เขย่าตัวแก๊สกระป๋องนะครับก็คว่ำลงนะครับจะอยู่ในท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอียงหน่อยให้ให้เห็นเวลาเติมเข้าไปแล้วกัน จะอยู่ท่านี้นะครับรูตัวนี้จะเข้าหัวตัวนี้พอดีนะครับตัวหัวข้างบนเนี่ยครับ กับรูรูตัวรูรูหัวแก๊สนะครับ เนี่ยจะสวมเข้าพอดีก็จะเอียงหน่อยแล้วกัน กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้น้ำเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราต้องเอียงนะครับ เราต้องคว่ำตัวกระป๋องนะครับเพื่อให้ตัว ตัวไอ้แก๊สข้างในอ่ะมันไหลลงนะครับ ถ้าไม่งั้นไม่ได้นะครับสำคัญเลยนะครับตัวนี้ก็เติมไปช้าๆนะครับตัวนี้เต็บไปร่องหนึ่งนะครับถ้าจะให้ไหลเข้าดีกว่านี้ให้เพื่อนๆไอ้เปิดวาล์ว วาล์วตัวตัวแรกนะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับโอเคครับนี่ได้แก๊สแล้วครับโอ้เย็นมันเย็นจัดเลยนะครับตัวไอ้ตัวแก๊สที่เล็ดรอดออกมาโอเคครับตัวนี้เราก็จะปรับวาล์วกลับคืนนะครับวาล์วตัวนี้นะครับห้าครั้งกลับคืนเหมือนเดิมนะครับจากที่ผมเติมเมื่อกี้ห้าครั้งน้อยเกินไปนะครับเอาสิบครั้งแล้วกันครับเพราะมันเติมเข้ายาก เราก็ปรับจนให้ได้ระดับที่เราต้องการนะครับตัวแก๊สนี้ลงสุดก็ใช้ได้นะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดใช้ก็ปรับวาล์วให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ปรับลงสุดถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ ปิดตัวนี้กลับคืนนะครับ อืม นี่เราก็ไม่ต้องซื้อตัวไฟแช็กใหม่เราก็สามารถเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเรื่องง่ายๆทุกคนก็ทำได้สวัสดีครับ